Hey. Walk up in the bitch too clean, I froze. I don't fight you where I'm from. Like the beat, I keep a drum. You ain't got that little boy, you a bum. She got me brain that bitch so dumb. Bitch, we broke, I ain't had no funds. Now I spend it just for fun. Beat that head just for lunch.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม JMC TV กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน Add-on ดาบคาตานะนั่นเองนะ โคตรหล่อเท่อะบอกเลย อาจจะอัพคลิป Minecraft บ่อยๆนะท่านผู้ชม Free Fire ค่อยอัพแล้วกัน เนาะ ดูดีโคตรเฟี้ยวเลย ไว้ทำก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะท่านผู้ชม โอเค เปิดคลิปแค่นี้แหละ ไปดูกันเลย โอเคท่านผู้ชม วิธีการเสกนะ เนี่ย พิมพ์ตามนี้เลย โอเคท่านผู้ชม ให้ดูแค่นี้แหละ นี่นะครับ นี่คืออาวุธที่จะมีในทั้งหมดนะท่านผู้ชม ก็จะมีดาบอันแรกคือที่ผมถือไปนะท่านผู้ชม นี่ก็คือตัวนี้นะ เนี่ย วิธีการใช้ก็กดแตะนะท่านผู้ชม มันจะมีเป็นเบลด้วย ดูดิ โคตรหล่อเท่อะยิงหมู ยิงหมู ปับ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  ปับปับ ปับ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  เฮ้ย ทำไมไม่มี damage วะ อ้าว ไม่มี damage ซะงั้นท่านผู้ชม สงสัยเพื่อความหล่อเท่นะท่านผู้ชม น่าจะงั้นแหละ เราได้ไปหาตัวทดลองมาแล้วนะท่านผู้ชม นั่นคือซอมบี้ฮักนะ ก็คือยังไงล่ะ คือยังไงอย่างเงี้ยเหรอ ตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คือแบบนี้มันไม่ออกแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าเราลองตีอย่างเงี้ย เฮ้ย แรงจริงว่ะท่านผู้ชม แรงจริงว่ะ นี่คือกลับ น่าจะปรับ damage แล้วท่านผู้ชม A S โอ้ยผู้ชม เฮ้ยเกิน โอ้ยแตก เฮ้ยได้อะไรอะ ระดับได้ถึงระดับไหนวะ ระดับ S นะท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ยนั่นเดียวแตกท่านผู้ชม เกิน ไป เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวที่ท้าทายกว่านี้นะท่านผู้ชม ท้าทาย ย้ำว่าท้าทายเลยแหละ เฮ้ย ตัวนี้อะไร อ่าฮะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะท่านผู้ชม ซอมบี้อะไรสักอย่างนะ โอเค ตัดภาพไปตอนหาเจอ โอเค หาเจอนะท่านผู้ชม ปรับเป็น D ไว้ปรับเป็น A สมมุตินะท่านผู้ชม ถ้าเราปรับเป็น S อ่ะ 2 3 4 อุ้ย 4 ครั้งตายท่านผู้ชม เฮ้ย เอา เฮ้ย ได้ไงวะดอกว่ะ เอาออกไป เอาออกไป อันนี้ไอเทมอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม ออกไป ของในมอนนี่แหละ ไปดูอันต่อไปท่านผู้ชม อันต่อไปนะท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวนี้นะ ระดับที่จะตีได้ก็อยู่ที่ SS ท่านผู้ชมโอ้โห1 2 3 4เหมือนกันนะท่านผู้ชม อุ้ย S S S โอ้โห1 2 3 3 ทีแตกท่านผู้ชม อุ้ยโหดเกินท่านผู้ชม ไปดูดาบอันต่อไปนะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่อาบดาบอันต่อไปนะเราจะมาดูว่ามันได้เท่าไหร่นะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเรียงมามั่วๆนะว่าอันไหนแรงอันไหนไม่แรง น่าจะตันสุดแล้วนะท่านผู้ชม damage ก็น่าจะเท่ากันแหละท่านผู้ชม เฮ้ยฮัลโหลโหดอยู่นะท่านผู้ชม ปรับเป็น S S แตกหนึ่งท่านผู้ชม โอเคไปดูดาบมันต่อไปเฮ้ยตัวนี้เฟี้ยวท่านผู้ชม ผมว่าตัวนี้เฟี้ยวแน่ๆไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะ สุดยอดนะท่านผู้ชมโอ้โห น่าจะได้ AA เท่ากันนะท่านผู้ชม หุยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยนึกว่านัดเดียวแตกอุ้ยสองนัดแตกถ้าโดดนะเฮ้ยได้ความสามารถด้วยท่านผู้ชม speed เฮ้ยเกิน อะไรวะเวลนะ ถ้าเงียบขออภัยไว้นะคือกำลังคิดคำนวณนะเอ้ยไปด่ามันต่อไปเลยดีกว่า โอเคดาบตัวนี้นะท่านผู้ชม อุ้ยระเบิดด้วยท่านผู้ชม โอ้อยู่ไหนละทางขึ้นเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล นี่ท่านผู้ชมคือแบบ เราจะมาดูนะว่ามันจะมี damage ไหมนะท่านผู้ชม ไม่มี damage นะเพื่อความหล่อเท่ล้วนๆ คือการฟันดาบที่รวดเร็วนะท่านผู้ชม สุดยอดไปเลยนะ ไปดูดาบอันต่อไปกันโอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ดาบตัวต่อไปนะ ขอ up skill ก่อน ความแรงกระดับดาบนะท่านผู้ชม ก็น่าจะ damage เท่ากันนะท่านผู้ชมแล้วแต่ใครชอบนะ เขาชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ อยู่กับดาบคาตานะสุดโหดนะท่านผู้ชม โอเคก็ขอลาไปก่อนนะท่านผู้ชม บาย
You can try to smooth me.